สอง กัวซา หรือขูดซา หรือขูดพิษ หรือขูดลมระบายพิษ วิธีกัวซา กรณีที่มีภาวะร้อนเกิน ใช้น้ำมันกัวซาฤทธิ์เย็น น้ำมันเขียว ขี้ผึ้งย่านาง ขี้ผึ้งแก้หวัด น้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น หรือน้ำเปล่า อย่างใดอย่างหนึ่ง ทาบนผิวหนังก่อนขูดซา ในบริเวณที่รู้สึกไม่สบาย หรือบริเวณที่ใช้งานมาก หรือบริเวณที่ถอนพิษจากร่างกายได้ดี เช่น บริเวณหลัง แขน ขา เป็นต้น จุดที่ห้ามขูดคือ จุดที่เป็นแผล ฝี หนอง สิว จุดที่ขูดแล้วรู้สึกไม่สบาย อวัยวะเนื้อเยื่ออ่อนนิ่ม เช่น ในตา อวัยวะเพศ เป็นต้น ถ้ามีภาวะเย็นเกิน ก็ทาด้วยสมุนไพรฤทธิ์ร้อนก่อนขูดซา เช่นน้ำมันกัวซา ฤทธิ์ร้อน ขี้ผึ้งขมิ้น ขี้ผึ้งไพล ขี้ผึ้งน้ำมันระกำ ขี้ผึ้งน้ำมันงา น้ำมันโกฐ เป็นต้น ถ้าภาวะทั้งร้อนเกินและเย็นเกินเกิดขึ้นพร้อมกัน ใช้สมุนไพรทั้งร้อนและเย็นผสมกันทาก่อนขูดซา การขูดซาแม้ไม่มีสมุนไพรใดๆทา ก็สามารถขูดซาได้เลย โดยที่ไม่ต้องทาอะไร ก็ช่วยถอนพิษได้ ใช้อุปกรณ์เรียบง่าย เช่น ช้อน ชาม เหรียญ ไม้ หรือวัสดุขอบเรียบต่างๆ ขูดได้ทั้งที่ผิวหนังตรงๆ หรือจะขูดผ่านเสื้อผ้าก็ได้ ลงน้ำหนักแรง เท่าที่รู้สึกสุขสบาย ขูดจุดละประมาณ สิบถึงห้าสิบ ครั้ง อาจขูดมากหรือน้อยกว่านี้ก็ได้ เท่าที่รู้สึกสุขสบาย หรือขูดให้ผิวมีสีแดง จนกว่าจะไม่แดงไปกว่านั้น อาจมีสีแดงหรือไม่มีสีแดงขึ้นมาที่ผิวหนังก็ได้ จุดที่มีผลดีต่อสุขภาพคือ จุดที่รู้สึกสุขสบาย ถ้ามีสีแดงขึ้นมา ส่วนใหญ่จะยุบลงไป ภายในเจ็ดวัน ขูดวันละกี่ครั้งก็ได้ เท่าที่รู้สึกสบาย หรือกี่วันขูดครั้งหนึ่งก็ได้ หรือขูดเมื่อรู้สึกไม่สบาย หลังทำกัวซา ควรเกิน สี่ถึงแปด ชั่วโมงขึ้นไป จึงสามารถอาบน้ำได้ ถ้าจำเป็นที่จะต้องอาบน้ำทันทีหลังกัวซา ก็ควรอาบน้ำอุ่นหรือเช็ดตัวด้วยน้ำอุ่น หรือถ้าจำเป็นที่จะต้องรีบอาบน้ำ อาจอาบน้ำธรรมดา หลังกัวซาอย่างน้อย สามสิบ นาที เพื่อให้เลือดที่เคลื่อนมาบริเวณผิวหนัง มีเวลาระบายพิษออกไปได้มาก ถ้าเรารีบอาบน้ำเย็นเร็วเกินไป เส้นเลือดจะหดตัว บีบเลือดที่ยังระบายพิษได้ไม่มาก กลับคืนไปสู่เซลล์เนื้อเยื่อและอวัยวะภายในของเรา ทำให้ระบายพิษได้น้อย